ครับนี่ครับ ดูใหม่ครับผมนี่ครับ น่าทานมากครับผม ฟูมากครับ นี่ครับ สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำไข่เจียวฟูฟู แบบไม่ต้องง้อน้ำมันนะครับ เริ่มแรกเราก็ตอกไข่นะครับตอกไข่ลง ถ้วย ที่เราจะ เจียวไข่นะครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับผมใช้แค่สองฟองนะครับ นี่ครับ หลังจากนั้นนะครับผมจะ ใส่ผง ผงปรุงรสนะครับ แล้วก็ น้ำปลานิดนึงนะครับ ก็จะ ตีไข่ครับ ครับประมาณนี้ครับผม ตีประมาณนี้ครับ ครับ พอพอเสร็จแล้วนะครับผมจะ ทำการเจียวโดยการ ใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ นี่ครับ ผมก็จะวางใส่ หม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ นี่ครับ วางแบบนี้นะครับ เดี๋ยว ครับผมก็จะเอาใส่ ใส่หม้อครับ จากนั้นนะครับผมจะตั้งไว้ที่สองร้อยองศานะครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็ สิบห้านาที อย่างนี้ครับ ครับ หลังจากสิบห้านาทีนะครับมาดูต่อว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูต่อเลยนะครับ ครับคือตอนนี้ครบสิบห้านาทีที่เราตั้งไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกัน เลยว่ามันจะเป็นหน้าตาแบบไหนครับ นี่ครับผม คือไข่เจียวที่ไม่ง้อน้ำมันนะครับ ไม่ต้อง ใส่น้ำมันหรือว่าอะไรนะครับ ใช้หม้อ ตัวนี้ครับ หม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาออกมา ให้ดูนะครับว่า จะเป็น ยังไงน่าทานไหมนะครับ ครับ นี่ครับ ดูใหม่ครับผม นี่ครับ น่าทานมากครับผม ฟูมากครับ นี่ครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ ครับ น่าทานมากครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ